คลิปนี้จะมาบอกวิธีการเช็คหลังบ้านนะคะสำหรับใครที่ทำครีเอเตอร์หรือว่าใครที่จะเริ่มนะคะ อันดับแรกเราต้องเช็คหลังบ้านก่อนนะคะว่าเราละเมิดเพลงหรือว่าเพลงลิขสิทธิ์อะค่ะที่เขาห้ามใช้มาใส่ในคลิปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเราหากละเมิดเนี่ยการที่เขาจะเปิดการตั้งค่าให้เรามันก็จะช้าลงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีมียังไงบ้างนะคะ จะมีสอง อี พี นะคะ อันนี้จะเป็น อี พี แรกแล้วก็ อี พี ที่สอง เดี๋ยวทำให้อีกรอบนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อันดับแรกเราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ก่อนนะคะ แล้วเข้ามาเลือกตรงวิดีโอนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีคำว่าวิดีโอตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปเลย แล้วก็ต้องการตรวจสอบนี่นะคะ นี่ก็จะมีวิดีโอที่เราละเมิดนะคะ ขึ้นมาเต็มเลย เดี๋ยวเราลองแก้ไขหนึ่งคลิปดูก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ มาที่จุดสามจุดด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็คลิกเนี่ยค่ะ มีลบหรือว่าเปลี่ยนเสียงนะคะ อันดับแรกเปลี่ยนเสียงเนาะ บางวิดีโอมันเปลี่ยนเสียงไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องลบอย่างเดียวนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเสียดายยอดวิวเราเปลี่ยนเสียงเอานะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ลบจะดีกว่านะคะ เราก็มาเลือกเพลงนะคะ เพลงที่สามารถใช้ได้นะคะ ดูตรงนี้ได้เลย ไม่มีค่าลิขสิทธิ์นะเนี่ย อันนี้คือใช้ได้เลยนะคะ ก็เอาเพลงนี้ไปใส่ก่อนเนาะ เรามาอัปเดตนะคะว่าจะหายไหมนะคะ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราออกไปหน้า หน้าแรกที่เราเข้ามาก่อนนะคะว่าวิดีโอจะอยู่ไหมนะคะ เราก็เข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะวิดีโอที่เราแก้ไขมันก็จะหายไปนะคะ ใครที่แบบยังไม่ได้ดูจุดนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ มือใหม่นะคะ เช็ดก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ